คนที่เกิดราศีลัคนาราศีสิงห์นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนสิงหาคมนะครับถือว่าในช่วงนี้ครับดาวประจำตัวนะฮะออกจากภพวินาศนะครับหลังจากเข้าช่วงกลางเดือนนี้เป็นต้นไปครับเพราะฉะนั้นครับเขาเรียกว่าเป็นจังหวะของการลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งหนึ่งครับและดาวประจำตัวของท่านครับเรียกว่าพระอาทิตย์ครับมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในภาษาโหราศาสตร์ เกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงถาวรดาวพระอาทิตย์เป็นตัวแทนเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียงเกียรติยศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีเนี่ยก็แปลว่าจะทำอะไรก็ตามทีมันจะทำแบบปุบปับฉับพลันอย่างรวดเร็วนะฮะแต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันเนี่ยบางทีก็มั่นใจตัวเองมากจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฟังคนอื่นไปบ้างนะครับนะว่าแล้วเอามาเปรียบเทียบกับความคิดเราเนี่ยให้มัน balance มันก็จะทำให้ชีวิตของเราอ่ะขับเคลื่อนไปในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็มีคนเตือนด้วยก็จะเป็นการดีนะครับคราวนี้ฮะถ้าเรามองครับเรื่องเกี่ยวกับงานครับดาวการงานของท่านครับนะในภาษาหมอดูเนี่ย ในช่วงนี้นะฮะยังโคจรเนี่ยภาษาหมอดูก็จะพบลาภะลาภะประโชคลาภหรือความสำเร็จแต่ถ้าเลยหลังจากวันที่22สิงหาคมปุ๊บเนี่ยดาวเกี่ยวกับ การงานนะครับ ก็จะโดดเด่นเหมือนกันแต่แบบลับๆ ลับๆเนี่ยในภาษาหมอดูมันแปลว่าเหมือนอารมณ์แบบบงการคนอื่นเขานะเอาคนอื่นออกนอกหน้าเราอยู่เบื้องหลังเนี่ยนะมันจะเป็นมุมที่ดีนะครับนะในพื้นฐานดวงชะตาชีวิตนะครับในพื้นฐานดวงอีกมุมนึงเนี่ยดาวการงานของท่านเนี่ยหลังวันที่22สิงหาคมปุ๊บเนี่ยมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะราชาโชคเปรียบประดุจพระราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองแปลว่ามันอาจจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาแต่ว่าอาจจะต้องรอระยะเวลาหรือเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะทำงานหรือโครงการใหญ่ในอนาคตก็ได้เกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นครับนะเรื่องเกี่ยวกับการงานและดาวประจำตัวก็ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีส่วนเรื่องของการเงินนะฮะดาวการเงินเนี่ยนะครับ ภาษาหมอดูว่ามาเร็วและไปเร็วครับในช่วงนี้ครับไปจนถึงช่วงวันที่25นะสิงหาคมนะครับ ภาษาหมอดูเขาเรียกกระดุมพระวินาศนะกระดุมพระว่าการเงินนะวินาศแปลว่าไปอย่างรวดเร็วปรับฉับพลันนะฮะถ้าทายในมุมไม่ดีแต่ถ้าทายในมุมดีอาจจะแปลว่ามีเงินเสร็จปุ๊บนะเอาฝังหายไว้นะไม่บอกให้ใครรู้ก็เป็นมุมดีแต่ถ้าสมมติว่าบอกให้ใครรู้ปุ๊บมีคนมาวุ่นวายเรื่องของการเงินการทองของคุณได้นะครับแต่ถ้าเลยหลังจากวันที่25สิงหาคมปุ๊บเนี่ยนะครับดาวการเงินทับจุดเกิดแปลว่าช่องทางเรื่องของการเงินรายได้จะมีเข้ามาเป็นกอบเป็นกำในช่วงหลังจากวันที่25สิงหาหรือมีข่าว